Music Freedom.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ตลาดสดเทศบาลเมืองกระทุ่มแบนหรือตลาดสดกระทุ่มแบน ตลาดกระทุ่มแบนนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุคนธวิทตำบลตลาดกระทุ่มแบนอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ตลาดกระทุ่มแบนก่อตั้งเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พศ 2533 ตลาดกระทุ่มแบนนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ตลาดกระทุ่มแบนนะคะ เป็นตลาดที่ขายของสด ทั้งขายปลีกและขายส่งนะคะ มีทั้งพืชผักผลไม้ของสด อาหารทะเล อาหารทะเลแปรรูป อาหารปรุงสุก และเครื่องปรุงรสค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปร้านปังเย็นนะคะ ร้านปังเย็นนะคะ เป็นร้านที่ดังในย่านกระทุ่มแบนเลยนะคะ ซึ่งในตอนเย็นๆนะคะ ก็จะมีเด็กหลายๆโรงเรียนนะคะมานั่งกินที่ร้านนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเรามาเป็นเวลาที่เช้าเกินไปนะคะ ซึ่งร้านยังไม่เปิดนะคะ เราเลยจะเปลี่ยนแผนไปที่ศาลหลวงตาทองกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จะเดินไปศาลหลวงตาทองนะคะ เราก็มาเจอไอ้ผลพอดีค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้ามันมาสายนะคะ เราเลยเริ่มถ่ายกันก่อนโดยไม่ได้รอมันนะคะ เราก็เดินมาเจอมันตรงนี้พอดีค่ะ เราก็จะเดินไปศาลหลวงตาทองด้วยกันเลยค่ะ เรานะคะก็กำลังจะเดินไปศาลหลวงตาทองกันนะคะ ซึ่งเวลานี้นะคะเป็นเวลาที่ร้อนมาก เดินก็เหนื่อยแล้ว แถมแดดก็ยังร้อนอีกนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็มีการแวะร้านของเล่นกันด้วยนะคะ ได้น้องตุ๊กตาอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ บีบแล้วตาทะลุออกมาด้วย อันนี้นะคะเราก็ได้เก็บบรรยากาศฟิลข้างคลองมาให้ดูด้วยนะคะทุกคน เป็นยังไงคะทุกคนบรรยากาศทุกคนกล้าลงไปว่ายน้ำกันหรือเปล่า พวกเรานะคะก็ได้เดินมาถึงศาลหลวงตาทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแปะประวัติศาลหลวงตาทองไว้ให้นะคะ ถ้าให้เราอ่านเราคงไม่ไหวค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังซื้อน้ำโค้กกันคนละถุงนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากแล้วก็เดินมาไกลด้วยค่ะ ลุงร้านนี้ใจดีมากนะคะ ทุกคนมาอุดหนุนได้เลยค่ะ เราก็ซื้อน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินกลับไปที่ตลาดกระทุ่มแบนและไปขึ้นรถสองแถวและแยกย้ายกันกลับบ้านกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ